มาแนะนำการติดตั้งเครื่องกรอง เบื้องต้น อาร์ โอ สิบสอง คิว นะดูจากตู้ไฟก่อนแล้วกัน ตรงจุดนี้นะครับใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เดินมาทั้งลายกับนิวตันนะ แล้วก็ให้ผูกลูกลอยไฟฟ้า จะมี mark ไว้ แกะออกดูเนี่ยจะเห็นช่องใส่ สายไฟและหางปลานะครับผม มีคู่มือใน ในนี้ให้ดู นี่ครับแล้วช่วงช่องต่อน้ำเข้าใช้ท่อหกหุ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต่อไปน้ำทิ้ง นะครับจุดนี้เป็นน้ำทิ้ง จุดน้ำดีไปทางนี้นะครับ นะครับทุกจุดที่ให้ต่อจะมี จะเขียน mark ไว้ ติ๊กเกอร์แปะไว้ให้การใส่ ไส้ membrane ใส่ทางด้านบน ขัน union ออกขัน union ออกนะครับแล้วก็ขัน น็อตรัด เอ็นปลั๊กแล้วก็ ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ไส้ลงไป นี่ตัวนี้คือ High Pressure นะครับ เวลาแรงดันน้ำสูงตัด ส่วนตัวนี้ก็คือ Low Pressure ตัวนี้คือ วาล์วด้านล่างนี้ ปรับน้ำทิ้งนะอันนี้เกจวัดแรงดันออกจากระบบแรงดันในระบบแล้วก็แรงดันก่อนเข้าระบบ อ่า เวลาตั้งน้ำทิ้งนะครับ เมื่อไปเมื่อใส่ไส้อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับให้หรี่วาล์วลงมานะครับอย่าปิดนะครับ ปิดแล้วเดี๋ยว high pressure ตัด ให้หรี่วาล์วลงมาครับแล้วก็มาดูที่เกจแรงดัน ในระบบ อ่าค่อยๆหรี่แล้วเดี๋ยวแรงดันเนี่ยให้มันขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่นี้พอนะครับไม่ต้องไปอัดเยอะเดี๋ยวไส้ตันนะครับน้อยไปก็จะได้น้ำดีน้อย นะครับมากเกินไปไส้ก็ตันไส้ก็ตันไว นะเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบพอนะครับ โดยใช้วาล์วตัวนี้นะครับ โอเคครับผม